แม่ที่เพิ่งคลอด เอาไฟเข้าไปแล้วก็ไปอังขาหนีบอัง เพื่อมดลูกของเราจะได้เข้ารู
อะไร
มันรำคาญเหรอเวียพี่ก็จะต้องแจกแจงกิจกรรมไงว่าต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ ถามว่า
อืม คันปากไม่น่าหลุดผังเลยเนาะไม่มีอะไรที่จะต้องไปเจอกันเลย เวียทำอะไรบ้างที่เขาใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ทำอะไรบ้างเล่าสิ
ครับก็เป็นทริป adventure นะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบการเอ่อเอ่อเดินทางแบบ adventure หรือว่าชอบกิจกรรมที่มีความท้าทายแล้วก็มีความตื่นเต้นนะครับ ก็
อ่า
จะร่วมเดินทางไปกับทริปที่ผมไปก็คือไปเอ่อทำกิจกรรม adventure กัน
ครับ
ก็จริงๆเอ่อสองวันนะครับหนึ่งคืน
อืม
จริงๆเอ่อผมตอนแรกจะไปกลับ
ไม่เอาสิ
แต่ว่ามันเป็นเขาใหญ่ซึ่งอากาศดีก็ถือโอกาส
เออ
ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เอาเหรอ
แล้วก็ไปเจอเอ่อเพื่อนๆที่เอ่อเป็นผู้โชคดี แล้วก็ร่วมกิจกรรมกัน
อ๋อ พี่เวียขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ครับก็มีที่พักให้ แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมกันแบบใกล้ชิด
อื
เพราะว่าผมก็ต้องอยู่เอ่อเหมือนอยู่ในทีมแล้วก็
ม ดูแล
ดูแลเป็นเหมือนหัวหน้าทีมครับ
สองวันหนึ่งคืนก็
สองวันหนึ่งคืน
ชุดนอนชุดหนึ่ง
พอแล้วครับ
ชุดไปชุดกลับอย่างนี้
ชุดนอนไม่ต้องก็ชุดที่ขี่ไปแล้วก็นอนชุดนั้นแหละ
อ๋อ ชุดนอนไม่ต้อง
ใช่
ก็อ่ะ ชุดไปชุดกลับแล้วกลางคืนก็ใส่เกงในกระดาษเอายุนยุน
ครับ
ยุนยุนนิดหน่อย แต่ก็โอเค
อากาศดี
เออไปปักโออากาศดีปักเต็นท์นะ
ครับ
เอาให้ทั้งสี่ท่านเลยนะคะรวมถึงคุณโบ๊ทด้วยนะคะ ฝากเชิญชวนลูกค้าหน่อยนะคะให้มาช้อปปิ้งอย่างบ้าคลั่งเพื่อที่จะได้ไปทริป
ไม่ถามนะครับว่าผมวันไหน
วันไหนพี่เวีย
ครับ
คืออิจฉาไม่อยากให้ใครไปกับเวียไงจะส่งไปเอง
ครับ ของผมวันที่หกนะครับกับวันที่เจ็ดพฤษภาคม
เวียไปก่อนใครเลย
ใช่ฮะผมไม่ไหวแล้วต้องไปแล้ว
คือเวีย
ครับ
จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตั้งแต่วันที่ห้าตอนเย็น
ก็วันที่หก
ฮะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีครับ
โอ้มิถุนา
ครับ
นี่ไปมิถุนาสุดท้ายเลย
อ่าผมเดือนเอาผมเดือนมิถุนาเหรอครับอ่า
มิถุนา
ขอโทษครับ
พี่เวียก็ไปหลายทริป
ผมผมเข้าเคสเดียวกับตูมตาม
เออ อ่ะคือพฤษภาเนี่ย
เอาใหม่นะฮะ คือทริปแรกคือ คือตูมตามยี่สามยี่สี่
ทริปแรกคือตูมตามเออ
ครับ
พฤษภาคม
ใช่ครับ
แล้วก็เจมมา
แล้วก็เจมาสามสิบสามเอ็ดพฤษภา
สิบสามสิบสามเอ็ด
แล้วก็ไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยากับคุณโบ๊ทก่อน
แล้วผม ครับวันที่
ระหว่าง ระหว่างรอใจกับพี่
เออ
ครับ
เกียร์เออ
ของผมก็คือหกเจ็ด
หกเจ็ดมิถุนา
มิถุนายนนะครับ
เวีย
ขอประทานอภัยนะครับ
ป้ามวนท้องไปหมดเลยค่ะ ต้องรีบช็อปเลยนะครบทุก
ครับ
1,000 บาทได้1สิทธิ์นะคะแล้วก็
ครับ
The 1 Card ใครมีคะแนนนะคะ เอา 10 คะแนนไปแลกเลยอย่างบ้าคลั่ง แต่ว่าถ้าจะมีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของโรบินสัน
ก่อน
กสิกรก็ได้สิบสิบเลย
ครับ ครับ
สุดยอดไปเลยอะ่ะ เอาอีกให้ให้เชิญชวนเลยค่ะ ทุกท่านให้เชิญชวนลูกค้านะคะ มาช็อปที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันค่ะ เชิญครับพี่เวียครับ
ครับผมก็ถือเป็นแคมเปญดีๆที่ทางโรบินสันจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งจริงๆ ก็มีโอกาสได้จัดขึ้นบ่อยอยู่แล้วนะครับ แต่ครั้งนี้พิเศษสุดก็คือนอกจากจะได้เอ่อจับจ่ายเอ่อนะฮะในช่วงโรบินสัน Summer and Travel 2015 แล้วนะครับ ก็หลักของราคาถูกอยู่แล้วนะครับ ก็ร่วมกันจับมือกันลดราคาถึง 30%นะครับ แล้วก็ยังมีความโชคดีต่อที่ 2 คือ อย่างที่บอกคนที่โชคดีก็มีโอกาสได้ไปใกล้ชิดนะครับกับทั้ง 3 หนุ่ม แล้วก็พี่โบ๊ทที่จะไปล่อง
พี่โบ๊ทไปด้วย
แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ
จ้ะ
ก็นี่ก็เป็น
เราแม่น้ำเจ้าพระยา คุณคะเรื่องแม่น้ำเจ้าพระยาดิฉันแต่งเรื่องค่ะ
ครับ
คุณเชื่อค่ะ
นะฮะ ก็นะครับก็นะฮะก็เป็นช่วง summer ก็
จ้ะ
ใครว่างๆก็นะครับมาจับจ่ายใช้สอยมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่เป็นเอ่อช่วง
ไปเนาะ
summer ก็สีสันสวยงามอย่างที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นทั้งเสื้อผ้านะครับ ทั้งรองเท้าอ c เซสซอรี่ต่างๆหมวกกระเป๋าเดินทางก็ลองมาเลือกจับจ่ายได้ครับ
จ้ะ เพียบ
เต็มที่ครับผม
ค่ะอ่าน้องเจมมา
ก็ตามที่เฮียพูดเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณทางโรบินสันด้วยครับที่ให้พวกเรามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าโอกาสครั้งนี้ไม่ได้มีง่าย ๆ ครับที่พวกเราจะพาพวกคุณไปทริปที่สุดสนุกสุดจะฟิน
ค่ะ
แล้วก็ผมว่าทุกๆคนจะชอบครับ เพราะว่าพวกเรามีกิจกรรมเยอะมาก แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีกิจกรรมที่ต่างกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับไปช้อปปิ้งนะครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมมาร่วมทริปกับพวกเราครับผม
จ้ะ น้องตูมค่ะ
ครับผมก็เชิญชวนจริงๆนะครับก็คือในช่วง summer นี่เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ไปพักผ่อนด้วยนะครับบรรยากาศดีๆ ได้ท่องเที่ยวกันแล้วไปกับคนที่คุณรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เวียเองก็ไปเขาใหญ่ไปแล้วไม่อยากกลับแน่นอนนะฮะ
ครับผม
ส่วนน้องเจมส์นะครับ ไปดำน้ำไปเสม็ด
เสม็ดครับผม
ครับผม
รับรองว่าทุกรายนะครับ ทุกราย
เออ
ทุกคนได้ดำน้ำ
ได้ดำน้ำกันทุกรายแน่นอน
อ่า
ไปเสม็ดเผ็ดทุกรายเผ็ดทุกรายเออ
นะฮะ เผ็ดทุกรายโอเคขอบคุณมากครับ
เออ
ไปเชียงใหม่นะครับ ผมไปขึ้นบอลลูนกับตุมตามด้วยนะครับรับรองว่าฟินค้างฟ้าแน่นอน
ฟินท้องฟ้า
ใช่ครับผม
ฟินบนฟ้าเลยเหรอครับ
ฟินบนฟ้าค่ะ
ไม่เคย
เพราะว่าจะลุ้นว่าลุ้นว่าเออตกไม่ตกตกไม่ตกค่ะ
ฟินในน้ำฟินในน้ำ
คือ
ฟินในน้ำฟินบนฟ้าฟินที่เขาใหญ่
ฟินบนฟ้า
ปกติเราก็เคยฟินกันบนดินปกติอยู่แล้ว
ผมฟินในเต็นท์
จ้ะ
ไปฟินบนฟ้าบ้างนะครับ เชิญชวนครับผมก็เป็นว่าซื้อครบ 1,000 มีสิทธิ์นะครับ ทุกคนตอนนี้ยังทันนะฮะมากับพวกเราเยอะๆนะครับ อยากให้ไปอบอุ่นด้วยกันมีความสุขด้วยกันนะครับ
ค่ะเอ่อต่อไปคุณโบ๊ทค่ะ เชิญค่ะ เชิญชวนลูกค้าเลยค่ะ
เหมือนเดิมฝากห้าง
ฝาก
ครับก็เอ่อสำหรับผู้โชคดีที่ได้ไปนะครับ 30 ท่านบวกอีกหนึ่งก็ฝากใช้ให้คุ้มนะครับ
เต็มที่
ทำบ่อยๆ แล้วก็เอ่อ ก็แคมเปญนี้เราก็ทำมาให้กับลูกค้าทุกคนนะครับสิทธิพิเศษต่างๆ ก็อยากจะรับคำติชมนะครับ ก็สามารถมี feedback คอมเมนต์ไปได้ที่ไม่ว่าจะเป็น Facebook CS ของเราเอ่อ Customer Service ของเรา หรือไปที่บุกไปที่สำนักงานใหญ่ก็ได้จริงๆอยู่ชั้น 14 เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไปได้นะคะชั้นยี่สิบสี่ไปเที่ยวออฟฟิศคุณโบ๊ทเหรอคะ
เปล่าไป
ไปเอาไปเที่ยวเล่นก็ได้ เอาก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ คุณโบ๊ทจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับครับแค่นี้ครับ
อ่าตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับแคมเปญของเราค่ะโรบินสัน Summer and Travel 2015 ค่ะ เดี๋ยวเชิญถ่ายภาพนะคะทั้ง 4 หนุ่มเลยค่ะ